สวัสดีครับ <coughs> มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งสวนเกษตรครับ ของไอ้คุณพ่อสะอาดศรีฐานครับ อันนี้ผมมาอยู่ในท่ามกลางป่าผักพริกครับกำลังเป็นหมากงามเลยครับ นี่ครับกำลังแดงงามครับนี่หมากดกครับนี่ครับบักอิหยังล่ะหมากบวบอะไรบุครับนี่ครับดกแห้งครับ <coughs> ถ่ายคลิปครับกำลังงามครับบักพริก ช่วงนี้ก็สิบ่ทันได้ถ่ายรถไถครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ นี่ครับหญ้าส่วนหนึ่งครับ นี่ครับคุณก็มะกกม่วงครับหลายครับนี่ก็ปลาบักนาวครับนี่ปลาบักนาวครับบักนาวก็งามครับหมากดกดีครับปลาบักนาวพร้อมปลากล้วยพร้อมครับเดี๋ยวเห็นไกลๆเป็นพุ่มพุ่นครับก็ปลาไปครับเป็นหนทางทางเขาหน้าครับนี่ก็กระสังกบครับนี่ครับคู่ซาหม่องนี้ครับบ่ได้เอาแมคโครเด้อครับขุดฝีมือคุณพ่อสะอาดครับแล้วเอาบักจกขุดครับ ผมมึงเงิดอยู่ครับนี่ขุดได้จังไดซั่นเด้ครับปลาเราปลาคุณพ่อเราก็หลายครับปลาดุกใหญ่ครับ คุณพ่อเราเลี้ยงไว้หลายครับครับบ่อนบัวบัวอยู่ครับช่วงแล้งนี่แห้งหลายครับครับนี่ครับบักพริกก็ได้อ่าบักทั่วครับบักทั่วก็เก็บไปขายแหน่แล้วครับ เก็บไปขายเนี่ยแล้วครับก็เริ่ม อัน เฒ่าเริ่มแก่แล้วครับ ตามอายุแล้วครับ เก็บไปขายสองสามชุดแล้วครับ คุณพ่อแล้วก็เอามาขึ้นไปครับนี่ ไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์ต่อไปครับพ่อแม่พันธุ์ต่อไปครับ ลำไยก็ หวานดีครับนี่ ท่านได้เบิดอยู่เด้ครับ ย้อนแสงมาครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ ว่าท่านได้เบิดดูครับบ่เน่าพร้อม ครับก็ คลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับ ก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับกล่าวสวัสดีครับ